แม่อยากจะดูเพลงคางคกล่าเริงเลยแล้วให้วิทย์เต้นให้ดูจังเลย <laughs> จะร่วมเต้นด้วย
ร้องก่อนร้อง
ฝนเอ่ยฝนตกคางคกได้ใจร้องเพลงถูกใจอบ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 
คางคกไม่ลองอบไอ้บ้าคางคกบ้าไม่ลองอบ
เก่งนะเราอะเอานูโวผสมกับลุงเพชรแหลมสิงห์
ผมเนี่ยเป็นคู่จิ้นกับแฟนก็เพราะเพลงวงนูโวด้วยนะ
จริงเนี่ยแถวนั้นนะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวกลางคืนว่างั้นนะอ๋อ
ครับแล้วก็อ่าไปเจอกันอะไรอย่างนี้อ่าตอนนั้นน่ะ
อ๋อ ฉันมันช่างโง่งมเงยนี่
อ๋อ บางทีก็ไม่เป็นไรเพราะ
เออ
อ่าไม่
เออ
แต่ว่าอยากจะเล่นมุกเมื่อกี้ต่อป่ะ
ทำไมอะไรอะไรเรื่องอะไรกัน
ไม่มีช่วงเสียบอ่ะ
เรื่องอะไร
ตอนที่บอกเข้าร้านแล้วถ้าแบบว่าเออพี่แอดไปเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นเพลงพ่อไวยพจน์
เออเออ
สมมติว่าพี่แอดเข้าร้านนะขอเพลงไวยพจน์เพชรพืชแค่
เออ
ไวยพจน์เพชรพืชเปิดไม่ได้แล้ว
ไม่น่าเล่น
เอาไงดีวะจิต
เอาไงดีพี่เออ
เอาไงดีวะ ว่าทีเดียว
เอาเป็นงี้ดีกว่าระหว่างนั้นที่เขาเปิดเพลงโง่งมงายเนี่ยพี่แอดเขาเข้าในร้านพอดี
ครับ ครับ
เขาก็ฟังฟังเสร็จเขาแล้วบอกเมียเขาเองว่าเพลงนี้โดนใจเขามาก
ครับ
เขาเลือกเมียคนนี้เพราะเขาโง่งมงายโง่งมงาย นี่ต้องมาทางนี้
นี่นี่ ชั่วชีวิตเมียเขาเมียสมจิตเขาบอกว่าชั่วชีวิตของเมียเขาเองนะ
ครับ
คือ
ทำผิดค่าพลาดครั้งเดียว
คือ
ฮะ
คือเลือกมึงเป็นผัวนี่แหละ ถ้าไม่เห็นแก่มะม่วงตะกร้านั้นนะมึงเอ้ยมึงไม่ได้กูหรอก
โอ้ย นี่นี่ของจริง
แม่อยากจะดูเพลงคางคกล่าเริงเลยแล้วให้วิทย์เต้นให้ดูจังเลย <laughs> จะร่วมเต้นด้วย
ร้องก่อนร้อง
ฝนเอ่ยฝนตกคางคกได้ใจร้องเพลงถูกใจอบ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 
คางคกไม่ลองอบไอ้บ้าคางคกบ้าไม่ลองอบ
เก่งนะเราอะเอานูโวผสมกับลุงเพชรแหลมสิงห์
เร็วมองทางกัน
แต่ที่จะลองให้พี่จอนฟังเพลงนี้ผมมีเวอร์
ครับ อุ้ยร้องอีกแล้ว
มีเวอร์ชันจีน
ครับผมโอ้
มีเวอร์ชันจีน
ได้เชิญ
หนึ่งสองสาม
บอเสียงกัง
ไม่เป็นไร
บอไม่เป็นไรบอกเลยบอเสียงกัง
บอกเลยบอกเลย
ไม่เป็นไร
บอกเลย
บอกเลยไม่เป็นไร น้ำตาก็ไหลก็บอเสียงกัง เอาเท่านี้พอวันหลังพี่จอนมาใหม่ค่อยเอาไปครบเพลง
You never mind
ขอบคุณพี่ไก่ครับ
อะไรนะเวอร์ชันฝรั่ง
ฝรั่งค่ะ
อะไรดิ
โชว์อยากฟัง
เพราะ อ่าอ่าได้มานิดนึง
ได้ยินดังป๊อกเลยนะขนาดนี้กัน
เธอ
อ่า
ขอฟังเวอร์ชันฝรั่งหน่อย
อ๋อเวอร์ชันฝรั่ง
เมื่อกี้โอ้โหโดนไม่ลืมหมดแล้ว
อะไรเร็วเร็ว
ลืมเนื้อไปเลยก็
Never mind
Never mind
อืม
Tell you never mind
Do you ดิ Do you Do you never mind Do you never mind
You never แล้วก็บอกผิด
โอ้นี่เวอร์ชันจีนเวอร์ชันฝรั่ง เวอร์ชันเขมรสักเพลงไหมฮะ
เวอร์ชันเขมรอ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไร
กัมพูเดียเกิดโอยเต ปรับเฮ้ยบังเกิดโอยเต
กับหอยเนี่ยอะไรวะกับหอยเนี่ย
ไม่เป็นอะไรเลย
โอ้โห
ป๋าหนูขอว่าช่วงสุดท้าย
อะไรฮะ
สุดท้าย ตายตาย
เอาใต้
ตายตาย
ไม่เป็นไร บอกเลยไม่เป็นไร น้ำตาที่ไรก็ไม่เป็นไร
ไม่พลื้อ ข้าไม่พลื้อ
ห้ามไม่พลือ บอกเลยห้ามไม่พลือ
ข้าไม่พลื้อ
น้ำตาที่ไรก็ห้ามไม่พลือ
ขอบคุณมากครับพี่ไก่ครับ
อ่ะ
โอเคนะโอเคครับเชิญครับเชิญครับ
หมดหมดเวลาจบปิดรายการเลยฮะ
ขอบคุณมากครับ
ลูกพี่
จับเวลาเฉพาะช่วงมันสิบกว่านาที
เอานะเอานะเอานะปล่อยน้องเขาไปปล่อยน้องเขาเออเออใช่
ปลดปล่อย
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน